ความเคยชินเนี่ยคือความหลง ไม่ใช่อะไร ความหลง ลักษณะของความความเคยชินนี่คือความหลง คือความไม่รู้จริง ส่วนความไม่รู้จริงมันจะไม่มีอะไรเคยชิน เหมือนสติ สติจะไม่เคยชินกับอะไร สติจะรู้ใหม่ตลอด เป็นปัจจุบันตลอด สติที่เป็นวิปัสสนา มันจะรู้พร้อมตลอด สำหรับคนที่ไม่ฝึก มันก็จะธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรเฉยๆ แต่ถ้าคนฝึก แล้วมี วิปัสสนาญาณมีสติ สติปัฏฐานสี่เกิดแล้วนะ จะทำอะไรด้วยอารมณ์ใหม่ตลอด หมายความว่ารู้อารมณ์เป็นของใหม่ตลอด เป็นปัจจุบันขณะตลอด เรียกว่าเป็นผู้ตื่น ผู้รู้ผู้ตื่นมาด้วยกัน เป็นผู้เบิกบานก็ไม่หลง ส่วนผู้หลงก็คือมัวเมา เป็นมัวเมา เหลวไหล แล้วก็ซึมเศร้า จิตมันก็ หลงไปในอารมณ์เก่า อารมณ์เดิม ก็ไม่สดชื่น รับรู้อารมณ์เดิม ไปตามสัญชาตญาณเดิม ไปตาม ลักษณะนิสัยเดิม ผู้ปฏิบัติฝึกแก้พวกนี้ ฝึกแก้ความเคยชินในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วพยายามที่จะทำความเคยชินในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก้ ความเคยชินในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออก แล้วก็สร้างความเคยชินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วไอ้ความเคยชินในสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นเขาเรียกว่าการปฏิบัติการภาวนาไป ซึ่งถ้ามันเจริญขึ้นจริงๆ มันก็จะไปมีความยินดีมีความผูกพันเคยชินกับไอ้สิ่งที่เจ้าของฝึกมาไม่ได้ เพราะความรู้จริงก็จะเห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยง มันตัดไป เข้าใจว่าเป็นแบบนี้มันก็ไม่เป็นตลอดเนี่ย มันก็จะดับไปตลอด ดับไปตลอด อนิจจังยังทำลายทุกอย่างได้ เห็นว่าทุกอย่างเสื่อมไปได้ แต่การเจริญก็ต้องต้องพัฒนาไปเรื่อย อนิจจังนั้นเป็นตัวส่งเสริมปัญญา ไม่ใช่ว่าเป็นตัวตัดรอนปัญญานะ แม้ว่าเห็นว่าทุกอย่างขาดไป แม้กระทั่งตัวปัญญาเองที่ขาดไป ขาดไปตามขณะที่ถูกตัดไป ตัดไป ดับไป ดับไป การเห็นว่ามันดับไป ดับไปนี่ก็เป็นความเจริญ เป็นความเจริญว่าโอ้ มันไม่น่าไว้ใจ มันไม่น่ายึดถือ มันไม่น่ายึดถือที่จะเอา ที่จะครอบครองได้ ตัดด้วยการรู้ทัน รู้ทันเนี่ย ญาณต้นๆเนี่ยสามญาณ วิปัสสนาญาณหลักๆนี่คือแสดงไว้เก้า ญาณต้นก็คือ เห็นเกิดเห็นดับ อุทยพยญาณ เห็นดับอย่างเดียว ญาณที่สอง ญาณที่สาม เห็นเป็นโทษ เห็นเป็นภัย สามกับสี่นี่จะเชื่อมโยงกัน เห็นเป็นภัยก่อนก็ได้ เห็นเป็นโทษทีหลังก็ได้ ซึ่งมันจะสลับกัน ถ้าไอ้พวกนี้เจริญแล้ว เห็นโทษเห็นภัยแล้ว มันก็จะเกิด วิปัสสนูกิเลสขึ้นมา มาหลอก เป็นญาณพิเศษขึ้นมาบ้าง เป็น เป็นพลัง เป็นความรู้พิเศษขึ้นมา มาล่อ ถ้าเราหลงไปยึดถือว่าเรารู้แล้ว ก็หลงทาง ส่วนมากคนปฏิบัติแล้วเกิดอะไรแพงๆมาจะหลงช่วงนี้ หลงช่วงวิปัสสนาญาณที่สอง ที่สามที่สี่แล้วเริ่มเจริญนะ มันก็จะถูกถูกหลอกก่อน บางคนสติดีรู้ตลอดเนี่ย สติที่เป็นอุปกิเลส เป็นวิปัสสนูกิเลสก็มี สติที่เป็น เป็นสติปลอม เป็นวิปัสสนาญาณปลอม คือเกิดมาแรกๆเนี่ยถ้าเราปฏิบัติไปแล้วได้ผลมาตัวแรกนี่จะเป็นของปลอมก่อน ถ้าเราไปหลงหลงไปยินดีไปพอใจไปคว้าเอานี่ก็จะหลงทาง จะจะไม่ได้ของดี เหมือนเห็ดเนี่ยเปรียบเทียบเห็นชัดๆเลยเห็ดมาเกิดที่แรกนี่จะเป็นเห็ดเบื่อก่อน กินไม่ได้หรอกที่เกิดใหม่ๆเกิดที่แรกกินไม่ได้ คนฝึกตัดมาตั้งนานน่ะสมมติว่าตัดญาณที่หนึ่งที่สองที่สามจนชินแล้วพอมีอะไรดีๆแปลกๆมาที่ไม่เคยเป็นนั่นแหละบอกอ้าวแสดงว่ารู้แล้วใช่แล้วไปหลงยึดมันก็คือผิดละผิดขั้นตอน มันต้องเอาวิปัสสนาญาณเดิมนั่นแหละเป็นตัวยืน เออจะดีอะไรยังไงก็ช่างมันต้องไม่เที่ยงเหมือนเดิม มันต้องตั้งอยู่ไม่ได้เหมือนเดิม ถ้ารู้อย่างนี้ก็จะเจริญขึ้นไป เจริญขึ้นไปขั้นที่สามขั้นที่สี่ไป ขั้นที่สามที่สี่นี่คือเห็นว่า เป็นโทษแล้วก็เห็นว่าไม่น่ายินดีเลยน่าเบื่อหน่าย นิพพิทาญาณเป็นญาณระดับกลาง นิพพิทาเนี่ยเบื่อไม่อยากเอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรแล้วไม่ได้แล้ว คบกันไม่ได้แล้ว ความสุขคบไม่ได้แล้วความสบายคบไม่ได้แล้ว ความเคยชินคบไม่ได้แล้วเบื่อแล้วไม่เอาแล้วคลายความยินดีนิพพิทาญาณเป็นญาณระดับกลางๆของผู้ทำวิปัสสนา เป็นความเจริญของปัญญาขั้น แล้วถ้าถ้านิพพิทาญาณเกิดจริงๆก็คือใจมันจะยินดีน้อมไปทางเดียวว่ายังไงกูต้องออกจากอันนี้ให้ได้ ใจมันจะมีความรู้สึกนั้นขึ้นมา ยังไงก็ต้องออกจากอารมณ์พวกนี้ให้ได้ยังไงก็ต้องออกจากความหลงพวกนี้ให้ได้ มีใจน้อมไปเพื่อที่จะออกจากความหลงพวกนี้อย่างเดียว อิมุนจิตตุกัมมยตาญาณญาณที่ห้า ถึงขั้นนี้แล้วคนจะขยันนะทำความเพียร เพราะว่ามันใจน้อมไปทางเดียว ยังไงต้องออก ยังไงก็ต้องออกยังไงก็ต้องวางยังไงก็ต้องตัด พยายามที่จะตัดให้ได้พยายามที่จะออกให้ได้ ความพยายามนั่นแหละที่จะตัดที่จะออกนั่นแหละก็เป็นกำลังหนุนวิปัสสนาญาณขั้นอื่นที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึง ขั้นสูง ที่เป็น สังขารุเปกขาญาณญาณที่แปดที่เก้านู่น เห็นความเป็นกลาง สังขารุเปกขาญาณนี่เห็นความเป็นกลางในสังขารทั้งหลาย ทั้งฝ่ายสติปัญญาและฝ่ายกิเลสตัณหาเห็นว่าไอ้พวกนี้ ก็เป็น สังขารธรรมเหมือนกันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสังขตธรรมเหมือนกัน ถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วยการทำความเพียรของเรากิเลสก็ถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วย วงจรของกรรม วิบาก วนมาเวียนมาเกิดปฏิกิริยาขึ้น ถูกลากไป ฉุดลากจิตวิญญาณไป มันน่าเบื่อหน่าย มันพอๆกันเลยทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเพราะว่ามันเกิดมารับรู้กันที่ว่ามันพอกันอยู่ในระดับเดียวกัน คือสติปัญญาเกิดมารู้ความหลงสติมันมันก็เท่ากันกับความหลงนั่นแหละคือมันเกิดมาเพื่อรับรู้กันก็แสดงว่าเสมอกัน อ่าแล้วมันก็ดับไปด้วยกันนั่นแหละ ปัญญาก็ดับไปด้วยกัน เพราะถ้าเรารู้โดยที่ว่ามันไม่ดับถ้าเรารู้ตลอดต่อเนื่องมามันหลุดพ้นไปหมดแล้วแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ แต่ระหว่างที่รู้ไปดับไปรู้ไปดับไปทั้งสิ่งที่รู้กับสิ่งที่ทำหน้าที่ หน้าที่รู้กับสิ่งที่ถูกรู้นะ ความละเอียดของสติปัญญาก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การดับที่หยาบๆก็จะทำอะไรพวกนี้ไม่ได้ ก็คือจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่งเห็นเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น ความเป็นกลางจึงจะเกิดขึ้นเรียกว่าความพอดีของของสติปัญญาที่ทำงานโดยที่ว่าไม่เข้าข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไปรังเกียจกิเลส จนเกินไปไม่ได้ยินดีในการที่จะสะสมสติปัญญาจนเกินไปจิตมันจะมีความเป็นกลาง สบายๆครับเนี่ย สังขารุเปกขาญาณเป็นญาณสูงๆของวิปัสสนาที่ครูบาอาจารย์พูดอ่ะเออเบียร์นายอะไรก็รู้ซื่อๆไปเบิ้งซื่อๆไป นั่นแหละ ก็มันมีแค่นั้นคือมันเบื่อแล้วมันจะเบื่อไปไหนอีกมันก็ต้องเฉยๆเฉยๆดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นมา ไอ้ความผิดปกติที่เกิดขึ้นมาก็เหมือนไปเห็น ว่าอะไรผุดขึ้นมาอย่างนอนอยู่ เป็นอนุสัยผุดขึ้นมาเนี่ยปกติมันก็ไม่เคยมีไอ้นั่นคือเห็นผิดปกติผุดขึ้นมาแล้วเพราะจิตมันเป็นกลางๆอยู่มันเฉยๆอยู่เพราะมันประคองมานานแล้วนี่ใช่ไหม พอสังขารรูปเบกขาญาณเนี่ยมันอยู่นานๆถ้ามันเจริญแล้ว ต่อมาญาณขั้นสุดขั้นที่สูงที่สุดที่จะยกระดับจิตจากภูมิหนึ่งไปอีกภูมิหนึ่งก็จะเกิดขึ้น ญาณขั้นที่สุดท้ายเนี่ยญาณที่เก้า สัจจานุโลมิกญาณ คือญาณที่เกิดมาเพื่อรู้ความจริงหรือว่าความจริงที่เกิดมาเพื่อให้ญาณ ทำหน้าที่รู้ทำหน้าที่ตัดสิน สัจจะคือความจริง เกิดขึ้นมาปุ๊บสติปัญญาก็เข้าไปจับ จะเป็นความรู้จะเป็นความโง่ความหลงอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นในจังหวะนั้น ด้วยอาการอย่างนั้นสติปัญญาซึ่งพร้อมอยู่แล้วก็เข้าไปเข้าไปจัดแจงเข้าไปตัด เข้าไปตัดมันก็ทำลายกันไป ทำลายกันไป มันไม่ใช่ว่าหลุดพ้นในจังหวะนั้นนะคือทำลายกันไปกิเลสเหล่านั้นก็หมดกำลังไป มันก็เกิดขึ้นมาใหม่มีจังหวะมีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ก็เข้าไปทำลายใหม่แล้วก็เป็นไปโดยธรรมดาโดยธรรมชาติโดยที่ว่าเจ้าของไม่ได้ควบคุมอะไร ถึงเวลาก็เป็นอยู่ธรรมดาก็อยู่ธรรมดาไปมีเหตุมีกิเลสเกิดขึ้นมานี่ก็ทำงานไป เป็นปกติเป็นธรรมดาเป็นผู้ปฏิบัติที่อยู่ในญาณสูงๆแล้วนี่จะปฏิบัติแบบธรรมดา จนกระทั่งโอกาสมันเหมาะ โอกาสมันเหมาะ กำลังของกุศลที่สะสมมาทั้งหมดมันก็มารวมกัน รวมกันเข้าทำจิตอันเดียวกันเสวยรสอันเดียวกันมีหน้าที่อันเดียวกัน เรียกว่าเกิดมรรคสามัคคีขึ้น เกิดโพชฌงค์ขึ้นโพธิปักขิยธรรมเจริญ รวมกัน นั่นแหละเพราะสัจจานุโลมิกญาณก็ส่งให้ สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิในองค์มรรคเกิด มรรคสามัคคีก็เกิดขึ้นจิตก็ตัด สังโยชน์สังโยชน์นี่มันจะอยู่ลึกกว่าอาสวะกิเลส อาสวะที่ว่าอยู่ลึกๆแล้ว สังโยชน์ในลึกกว่านั้น เมื่อสติปัญญาตามรู้ตามเห็นการเกิดขึ้น ของกิเลสประเภทต่างๆจนกระทั่งเห็นกิเลสที่เป็นอาสวะผุดขึ้นมา ต่อไปเดี๋ยวมันก็ต้องเห็นกิเลสที่เป็น สังโยชน์คือเป็นเครื่องผูกจิตเป็นเครื่องผูกโยงระหว่างกรรมกับวิบากเข้าด้วยกันแล้วก็เป็นตัวหมุนเวียนให้ ให้มีการเจริญต่อภพชาติไปเนี่ย มันมีตัวรักษาภพชาติอยู่ไอ้ตัวรักษาภพชาติที่ว่าเนี่ยก็คือสังโยชน์นี่แหละ แต่ว่าโดยหยาบกว่าสังโยชน์ก็คืออุปทานอุปทานคือความยึดถือ
ครับ
ความยึดถือด้วยความเข้าใจผิดบ้างความยึดถือด้วยความชอบใจบ้าง ความยึดถือเหนียวแน่นด้วยความเคยชินบ้างด้วยอุปนิสัยบ้าง อาสวะกิเลสเนี่ยก็เป็นอุปนิสัย อุปนิสัยความเคยชินก็เป็นอาสวะ สังโยชน์เป็นเครื่องผูกโยง <coughs> ระหว่างกรรมกับวิบากกับจิต ให้มีภพชาติอยู่ มันก็มีเป็นชั้นๆไปสังโยชน์ปุถุชนก็สามตัวนั่นแหละ กาสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพจตปามาส สังโยชน์ของพระโสดาบันกับพระกับพระสกทาคามีเนี่ยก็อันเดียวกัน พอละได้แล้วแต่มีความแก่กล้า ทางสติปัญญามากกว่า เห็นโทษของกามเห็นโทษของโทสะ ควบคุมกามควบคุมโทสะได้ก็เป็นพระสกทาคามีมรรคที่สอง ผู้ปฏิบัติก็อยู่อยู่ช่องเนี้ย ช่วงนี้ก็จะลำบาก คนเร่งก็จะลำบากส่วนคนปฏิบัติแบบไม่ได้เร่งรัดก็จะเหมือนสบายแต่มันก็อดไม่ได้ถ้ามีกามราคะอยู่มันก็อยากเอาชนะมันก็ต้องคุมอยู่นั่นแหละสบายสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เดือดร้อน เพราะว่าเห็นทางเหมือนว่าจะชนะอยู่
<laughs> ว่าจะมันจะแพ้อยู่แต่นะครับ
มันมันลุ้นๆกันอยู่นั่นแหละ เหมือนกับว่าจะลื้อได้อยู่เหมือนกับว่าจะถอดได้อยู่
ครับ
ไอ้มรรคไอ้มรรคตรงนี้เป็นมรรคที่ เป็นค่อนข้างหยุ่มหยิมอยู่ค่อนข้างที่ใช้เวลาพอสมควร
แม่นแม่นแม่นครับอาจารย์มันเป็นสิ
คือจะว่าหนักก็ไม่หนักหรอก
ครับครับแม่นแม่นคือจังสิก็บ่ได้คือจังสิ
แต่ว่าง่ายก็เหมือนไม่ง่าย แต่ถ้าควบคุมได้เด็ดขาดแล้วเห็นว่าไม่มีโทษไม่มีอะไรกับตัวเองนะไม่เห็น เห็นว่าราคะเนี่ยไม่มีกำลังแล้วเห็นว่าโทสะไม่มีกำลังแล้ว จิตมันก็ก้าวข้าม ความรู้สึกพวกนั้นไป เกิดความสงบเกิดความเห็นชัดเจนใน ไตรลักษณ์ขึ้นมาเขาเรียกว่าได้วิโมกข์วิโมกข์สาม พระ
ครับ
สกทาคามีเนี่ยผ่านด้วยวิโมกข์สาม เห็นอนิจจังเห็นอนิจจังจนชำนาญแล้วก็จะเห็นว่าอนิมิตตะ ในทุกสิ่งคือไม่มีนิมิต ไม่มีเครื่องหมายไม่มีอะไรพอที่จะไปยึดถือได้
อืม
ในสังขารทั้งปวง จิตมันก็ปล่อยวางด้วยอำนาจของญาณนั่นแหละ
ทั้งทั้งสังขารภายนอกทั้งสังขารภายใน
อ่าแต่ว่าปล่อยปล่อยวางในระดับนี้คือไม่ใช่ว่าปล่อยวางหมดนะคือปล่อยวางด้วยความเห็นด้วยอำนาจของสติปัญญา ด้วยอำนาจของสติปัญญาเป็นสมาธิอนิมิตอนิมิตตวิโมกข์ เป็นคุณธรรมของ มรรคที่สอง ถ้าคนดูอนิจจังแต่ถ้าคนดูทุกข์ เห็นว่าอะไรก็ทุกข์หมดอะไรก็ทุกข์หมดเห็นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณนานๆเข้า ก็มีความไม่ยินดีไม่ปรารถนาที่จะที่จะยึดถือกับอารมณ์ทั้งปวงทั้งความสุขความดีความฉลาดอะไรก็ตามไม่เอาใจไม่เอาเราใจวางแล้วใจวางในในระดับของสติปัญญาในขั้นนั้นเขาก็เรียกว่า อัปปนิหิตะวิโมกข์คือไม่มีความปรารถนา ในอารมณ์ทั้งปวงไม่มีความปรารถนาในกุศลทั้งอกุศลทั้งปวงในขณะนั้นในระดับจิตวิญญาณระดับนั้น ก็เป็นวิโมกข์อีกตัวหนึ่งตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามก็คือ เห็นว่าอะไรมันก็ไม่พอจะเอาได้ ทุกข์ก็ไม่พอจะเอาได้เที่ยงไม่เที่ยงก็ไม่พอจะเอาได้เห็นว่าทุกอย่างก็อย่างนั้นแหละคือว่างเปล่าไม่มีอะไร จับก็ไม่ได้ ประคับประคองอยู่ก็ไม่ได้ เห็นแต่ความว่างเปล่าในอารมณ์ทั้งปวง ก็เป็นสุญญตาวิโมกข์
อืม
แต่ว่ามันเห็นด้วยอำนาจของปัญญาบ้างเห็นด้วยอำนาจของ สมถะบ้างสมาธิบ้าง มันก็เป็นภูมิแค่นั้นแต่ถ้าได้เห็นด้วยจิตธรรมดาธรรมชาติจริงๆ จึงจะเป็น พระอรหันต์ที่จะหลุดพ้น แต่ถ้าเห็นด้วยปัญญาเนี่ยเห็นด้วยปัญญาเนี่ยเป็นเป็นมรรคที่สองพระสกทาคามี เห็นเห็นด้วยปัญญาที่จะเดินจากวิปัสสนาแล้วนะนี่พูดแบบรวบรัด คือกามนี้ไม่มีกำลัง ที่จะมาทำให้เราหลงอีกแล้วแต่ว่าเรายังตัดไม่ขาด
อืมอืมครับครับ
นี่มันจะชัดอย่างนี้ไอ้มรรคนี้ชัดแค่นั้น ความโกรธเหมือนกันไม่มีกำลังที่จะทำให้เราโกรธ มากแต่หงุดหงิด มีอยู่แต่เราควบคุมได้เราตัดได้ง่ายๆเลยแต่ว่ามันยังไม่ขาดออกจากใจรู้ว่ามันยังไม่ขาดหรอกแต่รู้ว่ามันไม่มีโทษอะไรแล้ว ควบคุมได้อยู่ดูแลได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ย มันมีสองตัวที่เพิ่มมาจากคนที่เข้ามรรคแรกแล้วเนี่ย กามราคะกับปฏิฆะเบาบางลง เป็นมรรคที่สอง แต่ถ้ากามราคะกับปฏิฆะขาดเด็ดขาดเลยออกจากใจเลยเนี่ยก็เป็นมรรคที่สามแล้วเป็นผลที่สามขั้นที่สาม พระอนาคามีขาด ราคะนี่ไม่มีผลอะไรเลยมี ไม่เกี่ยวข้องกับจิตเลยจิตออกเลยออกจากตัวนั้นเลยชัดๆเลย โกรธก็ออกจากจิตชัดเจนจิตก็ออกจากจากโกรธชัดเจน
อืม
ไปเร่งก็ไม่ได้หรอกเร่งทำได้แต่เร่งเอาผลไม่ได้
ครับ
คือเร่งสร้างเหตุ
ครับ
สร้างเหตุปัจจัย แต่ไปเร่งรัดให้มันออกดอกออกผลไม่ได้หรอกมันก็ต้องรอมันเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเราปลูกต้นไม้เนี่ยชัดๆอยากให้มันโตเร็วก็เอาปูนไปเร่งปุ๋ยไปเร่งมันเดี๋ยวมันก็ตาย แทนที่มันจะโต <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันเร่งมากๆมันก็เบลอ ระบบร่างกายระบบประสาทระบบญาณอะไรต่างๆเนี่ย
แมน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 ครับ